ยินดีต้อนรับสู่ Crime Tales ขอให้เพลิดเพลินกับเรื่องราวอาชญากรรมที่แท้จริงนี้ ในเมืองเล็กๆที่เงียบสงชื่อสวนในประเทศอินโดนีเซียผู้คนที่นั่นให้ความสำคัญกับครอบครัวเหนือสิ่งอื่นใดเพื่อนบ้าน ไม่ได้เป็นเพียงคนที่อาศัยอยู่ข้างๆแต่เปรียบเสมือนครอบครัวขยาย และการเคารพต่อผู้สูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีตำแหน่งทางศาสนาถูกปลูกฝังในทุกแง่มุมของชีวิตภายในชุมชนที่แน่นแฟ้นนี้ มีครอบครัวหนึ่งที่โดดเด่นนั่นคือครอบครัวของอุสตาสคาริม ซึ่งเป็นนักการศาสนาอิสลามที่มีชื่อเสียง และได้รับความเคารพอย่างสูง อุสตาสคาริมเป็นคนที่มีระเบียบวินัยและยึดมั่น ในขนบธรรมเนียมประเพณีเขาเป็นผู้นำมัสยิดท้องถิ่น และให้คำปรึกษาแก่ชาวบ้านในเรื่องของศรัทธาและศีลธรรมผู้คนต่างยกย่องเขาถือว่าเขาเป็นเสาหลักของคุณค่าของชุมชน ไม่เพียงแต่ได้รับการชื่นชมเท่านั้นแต่ยังไว้วางใจเขาอย่างลึกซึ้ง สำหรับอาลียาเด็กสาววัย 17 ปีที่มีนิสัยอ่อนโยน และเงียบขรึมอุสตาสคาริม ไม่ได้เป็นเพียงแค่พี่ชายของแม่ของเธอเท่านั้นแต่หลังจากที่พ่อของเธอเสียชีวิตจากอุบัติเหตุอันน่าเศร้าตอนที่เธออายุเพียง 11 ปีคาริมได้ก้าวเข้ามาเป็นพ่อบุญธรรมให้กับเธอ เขาเติมเต็มช่องว่างที่ขาดหายไปมอบทั้งคำแนะนำและการสนับสนุนทำให้อาลียาเคารพนับถือเขาอย่างลึกซึ้งในทางหนึ่งอาลียารู้สึกใกล้ชิดกับเขามากกว่าแม่ของเธอเอง ซึ่งต้องทำงานหนักเป็นช่างตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวอย่างยากลำบาก แทบทุกวันหยุดสุดสัปดาห์อาลียาจะไปเยี่ยมบ้านของอุสตาสคาริม เพื่อช่วยทำงานบ้าน และดูแลลูกสามคนของเขาในขณะที่เขาและภรรยาอิบูฟาริดออกไปทำงานเพื่อชุมชนบ้านของคาริมนั้นกว้างขวาง และเป็นที่ต้อนรับเสมอเป็นที่ที่อาลียารู้สึกถึงความปลอดภัย และการดูแลเอาใจใส่ เด็กๆต่างก็รักเธอและเธอก็มีความสุขที่ได้ช่วยเหลือรู้สึกว่า เธอได้ทำหน้าที่ของเธอเพื่อครอบครัวที่รับเธอเข้ามาในช่วงเวลาที่ยากลำบาก แต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ก่อนเข้าสู่เดือนรอมฎอนอาลียาเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ในพฤติกรรมของคาริม เขาจะเรียกเธอเข้าไปในห้องโดยอ้างว่าจะพูดคุยเรื่องการเรียนหรือให้เธอช่วยจัดระเบียบเอกสารแต่การพบกันเหล่านั้น เริ่มรู้สึก แตกต่าง แรกๆอาลียาพยายามปัดความรู้สึกไม่สบายใจนั้นออกไปคิดว่าอาจเป็นแค่ความเข้าใจผิดเธอเชื่อใจเขาอย่างเต็มที่ และคิดว่าความรู้สึกไม่สบายใจนั้น อาจเป็นความผิดพลาดของเธอเอง แต่ความรู้สึกไม่สบายใจนั้นยังคงอยู่เหมือนเศษเสี้ยนที่ติดอยู่ใต้ผิวหนังเล็กน้อยแต่เจ็บแสบ บ่ายวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังทำความสะอาด หลังมื้อกลางวันคาริมเข้ามาในห้องและปิดประตูตาม หลังเขาเขาเดินเข้ามาใกล้เธอและวางมือบนไหล่ของเธอจับไว้นานกว่าปกติมือของเขาเลื่อนช้าๆลงไปที่หลังของเธอและอาลียารู้สึกว่าตัวเองแข็งทื่ออยู่กับที่ เสียงของเขาแผ่วเบาและอ่อนโยนขณะที่เขาพูดถึงบทบาทของเธอในครอบครัว และความรับผิดชอบที่ต้องรักษาเกียรติของพวกเขาไว้แต่คำพูดของเขาฟังดูผิดแปลกราวกับแฝงไปด้วยความมืดมนบางอย่าง หัวใจของอาลียาเต้นแรงความกลัวและความสับสนก่อตัวขึ้นในอกของเธอเธอรู้สึกอึดอัดไม่สามารถขยับตัวหรือหลบหนีได้ราวกับว่าอากาศในห้องนั้นหนาแน่นจนเธอขยับตัวไม่ได้ เธออยากจะกรีดร้องอยากจะร้องขอความช่วยเหลือแต่ความเคารพ และความไว้วางใจที่เธอเคยมีต่อเขากลับทำให้เธอเป็นใบ้ เสียงของคาริมเริ่มเร่งเร้ามากขึ้นและมือของเขาก็ไม่เคารพเหมือนเคย แต่เมื่อเขาปล่อยเธอเป็นอิสระ ในที่สุดเขาก็เพียงแค่เดินออกจากห้องไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอาริยายืนอยู่ตรงนั้นเงียบงันและชาจ้องมองไปที่จุดที่เขาเคยยืนอยู่ความรู้สึกอับอายรู้สึกผิดและสับสนถาโถมเข้ามาพร้อมกันเธอไม่สามารถประมวลผลสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ ความคิดของเธอวงเวียนไปมาพยายามหาเหตุผลให้กับการกระทำของเขาบางทีอาจจะเป็นอุบัติเหตุบางทีฉันอาจจะคิดไปเองเธอพยายามยึดติดกับความคิดว่าคาริม เป็นผู้ปกป้องของเธอเป็นพ่อบุญธรรมที่เธอไว้ใจแต่ลึกๆในใจเธอรู้ว่าบางสิ่งได้เปลี่ยนไปอย่างไม่อาจกลับคืนได้ นี่ไม่ใช่ครั้งสุดท้ายตลอดหลายเดือนต่อมาการกระทำของคาริม เริ่มรุนแรงขึ้นการสัมผัสของเขาก็ยิ่งล่วงเกินมากขึ้นทุกครั้งถูกปิดบังภายใต้หน้ากากของความห่วงใยในครอบครัวและการให้คำแนะนำ อาริยากลายเป็นเงาของตัวเองเธอถอยห่างจากการพูดคุยแบกรับความเจ็บปวด จากการถูกล่วงละเมิดเพียงลำพังเธอหวาดกลัวถึงผลที่จะตามมาหากเธอพูดออกไปกลัวความอับอายที่จะเกิดขึ้นกับแม่ของเธอกลัวว่าชุมชน จะไม่เชื่อเธอ ท้ายที่สุดใครจะเชื่อเธอมากกว่าอุสตาสคาริมนักการศาสนาที่ได้รับการยกย่องและ นับถือ วันกลายเป็นสัปดาห์และการทรมานที่เงียบงันยังคงดำเนินต่อไปจิตวิญญาณที่เคยสดใสของอาริยาค่อยๆหม่นหมองเธอรู้สึกห่างเหินจากครอบครัวเพื่อนแม้แต่ตัวเธอเอง ในตอนกลางคืนเธอนอนจ้องมองเพดานน้ำตาไหลอาบแก้มขณะที่ภาพเหตุการณ์เหล่านั้น วงเวียนอยู่ในหัวของเธอความทรยศที่เขากระทำกับเธอกลายเป็นบาดแผลที่ลึกขึ้นในใจของเธอทุกๆวัน คืนหนึ่งขณะที่เธอนั่งอยู่ลำพังข้างหน้าต่างความเจ็บปวดที่สะสมมาเนิ่นนานก็เริ่มแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธคาริมได้พรากความไว้ใจของเธอไปพรากความรู้สึกปลอดภัยและความบริสุทธิ์ของเธอไป เธอรู้ว่าเขาพึ่งพาความเงียบและความกลัวของเธอแต่ยิ่งเธอคิดถึงมันมากเท่าไรเธอก็ยิ่งรู้ว่าเธอไม่สามารถปล่อยให้มันดำเนินต่อไปโดยไม่มีผลลัพธ์ได้เธอไม่อาจยอมให้เขารอดพ้นและใช้ชีวิตต่อไปด้วยเกียรติยศและการยกย่องในขณะที่เธอต้องแบกรับบาดแผลจากการกระทำของเขาเพียงลำพัง ความคิดในการล้างแค้นเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธอเล็กน้อยและแทบจะมองไม่เห็นในตอนแรกแต่กลับเติบโตขึ้นทุกๆวันที่ผ่านไป อาริยาไม่ต้องการรู้สึกไร้อำนาจอีกต่อไปเธอรู้ดีว่า หากเธอจะลงมือทำอะไรบางอย่างเธอต้องระมัดระวังนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายหากเธอจะตอบโต้เธอต้องวางแผนอย่างรอบคอบ คาริมเคยควบคุมเธอด้วยอำนาจและความน่าเชื่อถือของเขา แต่ตอนนี้เธอจะเป็นคนควบคุมเขาด้วยความเงียบความอดทนและความแม่นยำวงจรการล่วงละเมิดของคาริมทำให้อาริยาอ่อนแอลงความสุขถูกพรากไปและเธอก็ถูกโดดเดี่ยวแม้แต่ในบ้านของตัวเองที่โรงเรียนเธอเดินผ่านชั้นเรียนอย่างเงียบงันแทบไม่พูดคุยกับเพื่อนๆดวงตาที่เคยสดใสของเธอถูกแทนที่ด้วยความกลัวและความอับอาย แม่ของเธอสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเธอแต่ทุกครั้งที่แม่ถามอาริยาเพียงแค่ฝืนยิ้มกลัวเกินกว่าจะบอกความจริงอับอายเกินกว่าจะเปิดเผย แล้วคืนหนึ่งบางสิ่งบางอย่างในตัวเธอเปลี่ยนไปเธอนอนลืมตาอยู่ในห้องเล็กๆของเธอจ้องมองเพดานความคิดในหัวของเธอหมุนวนไปด้วยความทรงจำที่ขมขื่นเธอนึกถึงพ่อของเธอถึงความรักที่เขามีให้เธอเขาสอนให้เธอกล้าหาญให้เธอยืนหยัดเพื่อตัวเองแต่ตอนนี้เธอกลับเงียบงันติดอยู่ในคุกแห่งความกลัว มันไม่ใช่แค่ชีวิตของเธอที่คาริมทำลายลงเขายังพรากเสียงของเธอและตัวตนของเธอไปด้วย ความเจ็บปวดของอาริยาค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความโกรธที่รุนแรงและแผดเผากำปั้นของเธอกำแน่นลมหายใจของเธอถี่และสั้นเธอตระหนักได้ในตอนนั้นว่าถ้าเธอยังคงเงียบงันคาริมจะยังคงทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปเขาจะใช้ชีวิตอย่างเคารพนับถือจากชุมชนและได้รับความรักจากครอบครัวในขณะที่เธอจะยังคงติดอยู่ในคุกแห่งความทรงจำอันเลวร้าย เธอตัดสินใจในตอนนั้นว่าเธอจะไม่เป็นเหยื่อของเขาอีกต่อไปหากไม่มีใครลงโทษเขาเธอจะจัดการด้วยตัวเอง ในช่วงหลายวันต่อมาเธอฝืนใจตัวเองให้คิดอย่างมีเหตุผลทิ้งความกลัวไปเธอเริ่มสังเกตคาริมอย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นจดจำทุกการกระทำและพฤติกรรมของเขาเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถลงมือ โดยไม่คิดเธอต้องแม่นยำและเตรียมพร้อม ทุกช่วงเวลาที่เธออยู่ใกล้เขาเธอระบายความโกรธออกมาเป็นสมาธิที่แน่วแน่เก็บซ่อนอารมณ์ของเธอไว้อย่างมิดชิดอาริยารู้ดีว่าความโกรธนี้คือสิ่งเดียวที่เธอเหลืออยู่และเธอจะใช้มันเพื่อให้เขาชดใช้ แผนการของอาริยาถูกวางไว้อย่างละเอียดและรอบคอบเธอเก็บซ่อนความโกรธไว้ใต้ใบหน้าอันสงบเงียบยังคงแสดงออกเหมือนเดิมเหมือนที่ทุกคนเคยเห็น เธอยังคงไปที่บ้านของคาริมช่วยงานบ้านดูแลลูกๆของเขาและแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างปกติ แต่ภายใต้หน้ากากที่นิ่งสงบนั้น อาริยาสังเกตคาริมอย่างใกล้ชิดจดจำทุกกิจวัตรประจำวันทุกจุดอ่อนของเขา วันหนึ่งเธอแอบได้ยินคาริมพูดคุยถึงการเดินทางไปยังหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อร่วมพิธีทางศาสนาที่เขาต้องค้างคืนที่นั่น มันเป็นโอกาสที่เหมาะสมการไม่อยู่ของเขาจะทำให้แผนการของเธอเป็นไปได้โดยไม่ต้องสงสัย อาริยาเริ่มรวบรวมสิ่งที่จำเป็นระมัดระวังไม่ให้ทิ้งร่องรอยใดๆไว้ให้ใครสงสัย คืนก่อนที่เขาจะออกเดินทางอาริยาไปที่บ้านของคาริมในข้ออ้างว่า จะช่วยภรรยาของเขาเตรียมของสำหรับการเดินทางเธอทำอาหารและทำความสะอาดราวกับเป็นหลานสาวที่แสนดี ในขณะที่จิตใจของเธอกลับทบทวนแผนการทุกขั้นตอน การวางแผนการแก้แค้นกลายเป็นจุดมุ่งหมายเดียวของอาริยาภารกิจที่มืดมนแต่ก็ผลักดันให้เธอมีชีวิตต่อไป เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ถามคำถามที่ฟังดูไร้เดียงสากับเพื่อนร่วมชั้นต่อยอดความคิดเพื่อเตรียมพร้อมในการทวงความยุติธรรม ทุกรายละเอียดสำคัญและเธอได้วางแผนอย่างละเอียดจนคาริมจะไม่มีทางสงสัยเธอได้ อาริยารู้ดีว่าคาริมมักจะบรรยายธรรมในหมู่บ้านใกล้เคียงและเขามักจะกลับบ้านดึกเธอยังรู้ด้วยว่า เขามีนิสัยเดินกลับบ้านคนเดียว โดยใช้เส้นทางลัดผ่านทุ่งนาแทนที่จะใช้ถนนใหญ่ที่ปลอดภัยกว่าเธอคิดจะใช้สิ่งนี้เป็นข้อได้เปรียบ หลังจากซ้อมแผนการในใจอยู่หลายสัปดาห์เธอก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำตามแผนอย่างละเอียดถี่ถ้วนเพื่อไม่ให้ใครสงสัยอาริยาเตรียมข้อแก้ตัวไว้เป็นอย่างดี เธอบอกกับแม่และเพื่อนร่วมชั้นว่าเธอมีงานโรงเรียนที่ต้องทำให้เสร็จ ดังนั้นไม่มีใครคาดคิดว่าเธอจะออกจากบ้านคืนนั้น เธอถึงขั้นจัดวางข้าวของในห้องของเธอให้ดูเหมือนว่า เธอกำลังเรียนอยู่มีตำราเรียน สมุดจด และโคมไฟที่เปิดทิ้งไว้ข้างหน้าต่างให้ดูเหมือนว่าเธอกำลังนั่งอ่านหนังสือดึกดื่น ในวันที่คาริมมีกำหนดกลับจากการบรรยายธรรมอาลียาไปหาอีบูฟาริดาป้าของเธอในตอนบ่ายเธอช่วยเตรียมอาหารสำหรับคาริมเมื่อเขากลับมาและเล่นกับลูกๆของเขา คาริมกลับมาบ้านช่วงเย็นเพื่อรับประทานอาหารก่อนที่จะกลับไปที่มัสยิด เพื่อสวดมนต์ยามค่ำคืนเขาไม่ทันสังเกตเลยว่าแววตาเย็นชาที่อาลียามองเขานั้นเต็มไปด้วยการสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเขา อาลียาบอกลาคาริมด้วยรอยยิ้มที่ฝืนใจแต่ในใจของเธอกำลังทบทวนแผนการทุกขั้นตอน เมื่อความมืดเริ่มปกคลุมเธอออกจากบ้านสวมเสื้อคลุมมีฮู้ดสีดำเพื่อให้กลมกลืนกับความมืด เส้นทางที่คาริมเดินผ่านเต็มไปด้วยทุ่งนาและมีต้นไม้สูงเป็นบางจุดมันเป็นสถานที่ลับตาคนที่ไม่มีใครเห็น คืนถัดมาอาลียารอจนกระทั่งแม่ของเธอหลับสนิทก่อนที่จะลอบออกจากบ้านในค่ำคืนที่อบอ้าว เธอรู้เส้นทางที่คาริมจะกลับมาจากหมู่บ้านทางเดินแคบที่ตัดผ่านทุ่งนาและนำไปสู่ตรอกหลังเมือง อาลียาซ่อนตัวในเงามืดหัวใจเต้นแรงรอคอยเขาปรากฏตัว เมื่อคาริมเดินเข้ามาในสายตาเธอก็ก้าวออกจากเงามืดใบหน้าเรียบเฉยแต่ดวงตาเย็นชา คาริมดูตกใจแต่ไม่นานก็เปลี่ยนเป็นท่าทีที่เย้ยหยันเขาทักทายเธอด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนจอมปลอมที่ขัดแย้งกับความเงียบของราตรี แต่อาลียาไม่ตอบเธอก้าวเข้าไปใกล้และก่อนที่คาริมจะทันได้ตอบโต้เธอก็ลงมือทันที การโจมตีของอาลียารวดเร็วและรุนแรงเป็นการระบายความเจ็บปวดและความโกรธทั้งหมดที่เธอเก็บไว้มานาน ฉากนั้นเต็มไปด้วยความรุนแรงและเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วคาริมได้รับบาดแผลและความอับอาย อาลียาไม่รั้งรอเธอหายไปในความมืดอย่างรวดเร็วเหมือนกับที่เธอปรากฏตัว คาริมถูกทิ้งไว้เพียงลำพังในความตกใจ ทั้งความกล้าหาญของเธอและความโกรธแค้นที่รุนแรงที่เขาไม่เคยคาดคิดว่าจะเห็นได้จากหลานสาวที่เงียบสงบของเขา บรรยากาศในยามค่ำคืนช่างเงียบงันและหนาวเหน็บ เมื่ออาลียายืนอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ ที่อยู่ตามเส้นทางของคาริมเธอสูดหายใจลึก และสม่ำเสมอหัวใจเต้นแรงด้วยความตื่นเต้น เธอกำมีดเล่มเล็กในมือที่เธอนำติดตัวมาไม่ใช่เพื่อทำร้ายเขาถึงตาย แต่เพื่อทำให้เขาหวาดกลัวเพื่อให้เขาได้สัมผัสกับความกลัวที่เขาเคยทำให้เธอต้องเผชิญ อาลียารอคอยนาทีที่ยาวนานราวกับเป็นนิรันดร์เธอรู้สึกได้ถึงกล้ามเนื้อที่ตึงเครียด และอากาศเย็นที่กัดกินผิวหนังแต่เธอไม่ขยับตัวจิตใจของเธอชัดเจน และแน่วแน่มุ่งมั่นกับสิ่งที่กำลังจะทำ ความโกรธที่เผาไหม้ในใจของเธอมาหลายเดือนบัดนี้ ได้แปรเปลี่ยน เป็นความสงบนิ่งที่น่าหวาดหวั่น เธอเตรียมพร้อมได้รับการหล่อหลอม จากความเจ็บปวดที่ถ่วงเธอไว้มานานเกินไป ในที่สุดเธอก็เห็นเขาคาริมเดินมาอย่างรวดเร็วเงาของเขาตัดกับแสงไฟริบหรี่ของเมืองที่อยู่ไกลออกไป Alya รอจนเขาเดินมาใกล้จนเธอได้ยินเสียงฝีเท้าของเขาก่อนที่จะก้าวออกมายืนขวางทาง คาริมหยุดชะงักสีหน้าของเขาเปลี่ยนจากความสับสนเป็นความตกใจและตามมาด้วยความหวาดกลัวเล็กน้อย Alya เขาเอ่ยเสียงสั่นเครือดวงตาของเขากรอกไปมาราวกับจะหาทางหนีเมื่อตระหนักได้ว่า ทั้งคู่โดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางความเงียบ ไม่มีใครอยู่ที่นั่นเพื่อเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ฉันมาที่นี่เพื่อจบสิ่งที่คุณเริ่มไว้ Alya กล่าวเสียงของเธอต่ำและมั่นคง ใบหน้าของคาริมซีดลงท่าทีที่เคยมั่นใจพังทลายลงเมื่อเขาเห็นแสงสะท้อนของมีดในมือของเธอ Alya เห็นความตระหนักรู้ในแววตาของเขาความกลัวความเปราะบางเป็นครั้งแรกที่เขาไร้หนทางต่อหน้าเธอ เขาพยายามก้าวถอยหลังแต่ Alya ก้าวตามปลายมีดจ่ออยู่ที่ลำคอของเขาอย่างระมัดระวังไม่ให้กรีดลงไปที่ผิวหนัง คุณรู้สึกไหมเธอกระซิบรู้สึกหรือยังว่ามันเป็นอย่างไรที่ต้องไร้พลัง ความโอ้อวดของคาริมจางหายไปทันทีเขายกมือขึ้นเป็นเชิงป้องกันเสียงสั่นเครือเอ่ยคำขอโทษคำแก้ตัวคำโกหกเขาอ้อนวอนด้วยน้ำเสียงที่สั่นเทาและดวงตาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ Alya ไม่หวั่นไหวเธอพูดช้าๆและหนักแน่นทุกคำเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่เขาเป็นคนสร้างขึ้น ตลอดเวลานี้ฉันไว้ใจคุณฉันคิดว่าคุณเป็นครอบครัวของฉัน แต่คุณทำลายมันคุณเอาสิ่งที่ฉันไม่อาจได้คืนกลับมาเธอกล่าวน้ำเสียงสั่นไหวเล็กน้อยด้วยความรู้สึก ดวงตาของคาริมมองไปรอบๆอย่างหวาดระแวงค้นหาทางหนีแต่ Alya ขยับเข้าไปใกล้ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว จากนั้นเธอก็ทำสิ่งที่เขาไม่คาดคิดเธอหัวเราะ เสียงหัวเราะเย็นชาและต่ำที่สะท้อนก้องในความเงียบของค่ำคืน คุณคิดว่าคุณจะใช้ฉันควบคุมฉันได้แต่ลองมองดูตัวคุณสิ ตอนนี้ล่ะเธอพูดเสียงแผ่วเบาราวกับเสียงกระซิบใครกันแน่ที่มีอำนาจ จากนั้น Alya ก็ทำสิ่งที่คาริมไม่คาดคิดเธอหัวเราะ เสียงหัวเราะเย็นชาและต่ำที่สะท้อนก้องในความเงียบของค่ำคืน คุณคิดว่าคุณจะใช้ฉันควบคุมฉันได้แต่ดูตัวคุณตอนนี้สิเธอกล่าวเสียงแผ่วเบาใครกันที่มีอำนาจ เธอปล่อยเขาไปแต่ยังคงถือมีดไว้ในมือขณะที่เธอก้าวถอยหลัง คาริมสะดุดล้มแทบจะล้มลงกับพื้นด้วยความรีบร้อนที่จะหนีออกไปจากเธอเขาหันกลับไปมองไหล่ของเขาใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดกลัวน้ำหนักแห่งความอับอายถาโถมเข้ามาในใจ เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกได้ว่าการต้องอยู่ภายใต้ความเมตตาของผู้อื่นเป็นอย่างไร ขณะที่เขาวิ่งหนีไปอย่างลนลาน Alya ตะโกนตามหลังเขาเสียงของเธอหนักแน่นและไม่สั่นคลอน ถ้าคุณกล้าเข้าใกล้ฉันหรือคนอื่นอีกครั้งฉันจะทำให้ทั้งโลกได้รู้ว่าคุณเป็นใครจริงๆเธอเตือนด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ คาริมพยักหน้ารัวๆความกลัวปรากฏชัดในแววตาของเขาก่อนที่จะหายไปในความมืด วันต่อมาคาริมไม่กล้ามองหน้าใครเขาอับอายเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับครอบครัวผู้คนในชุมชนหรือแม้แต่ Alya เขาแบกรับความทรงจำของคืนนั้นไว้ถูกหลอกหลอนด้วยความโกรธเกรี้ยวที่เขาเห็นในดวงตาของเธอ ส่วน Alya แม้จะยังมีร่องรอยของบาดแผลจากสิ่งที่เคยเกิดขึ้น แต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความยุติธรรมเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เธอรู้สึกถึงน้ำหนักของการควบคุมที่เขาเคยมีเหนือเธอค่อยๆเลือนหายไปปลดปล่อยเธอจากความเงียบงันที่เคยพันธนาการเธอไว้ ในช่วงวันเวลาหลังจากนั้นคาริมกลายเป็นคนเงียบขรึมบทเทศนาของเขาขาดพลังไม่เหมือนอย่างที่เคยเป็น Alya รู้ดีว่าการล้างแค้นของเธอได้ทำให้เขาหวาดกลัว และแม้มันจะไม่ได้ลบล้างความเจ็บปวดที่เขาได้สร้างไว้กับเธอแต่มันได้ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เธอเดินต่อไปด้วยศีรษะที่ยกสูงขึ้น รู้ดีว่าแม้รอยแผลจะไม่หายไปอย่างสมบูรณ์แต่เธอได้ทวงคืนอำนาจที่เขาเคยแย่งชิงไปจากเธอ สำหรับ Alya ความยุติธรรมไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมาย แต่มันคือการทวงคืนตัวตนของเธอการทำให้คาริมรู้ว่าเขาไม่อาจแตะต้องเธอได้อีก เธอดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความแข็งแกร่ง และความเฉลียวฉลาดรู้ดีว่าแม้การล้างแค้น จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่มันได้เปิดทางให้เธอก้าวต่อไปข้างหน้า ส่วนคาริมความทรงจำในคืนนั้นได้กลายเป็นภาพจำที่ตามหลอกหลอน เขาเป็นเสียงสะท้อนของความกลัวที่เขาเคยสร้างขึ้นกับคนอื่น วันต่อมาคาริมไม่กล้ามองหน้าใครเขาอับอายเกินกว่าจะเผชิญหน้ากับครอบครัวของเขาคนในชุมชนหรือแม้แต่ Alya เขาแบกรับความทรงจำของคืนนั้นไว้ถูกหลอกหลอนด้วยความโกรธเกรี้ยวที่เขาเห็นในดวงตาของเธอ ส่วน Alya แม้ว่าเธอจะยังมีรอยแผลจากประสบการณ์ที่เจ็บปวดนั้นแต่เธอก็รู้สึกได้ถึงความยุติธรรมเป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือน เธอรู้สึกถึงน้ำหนักแห่งการควบคุมที่คาริมเคยมีเหนือเธอค่อยๆเลือนหายไปปลดปล่อยเธอจากความเงียบงันที่เคยพันธนาการเธอไว้ ในช่วงวันเวลาหลังจากนั้นคาริมกลายเป็นคนเงียบขรึมบทเทศนาของเขาขาดพลังไม่เหมือนอย่างที่เคยเป็น Alya รู้ดีว่าการล้างแค้นของเธอได้ทำให้เขาหวาดกลัวและแม้มันจะไม่ได้ลบล้างความเจ็บปวดที่เขาได้สร้างไว้กับเธอแต่มันได้ทำให้เธอแข็งแกร่งขึ้น เธอเดินต่อไปด้วยศีรษะที่ยกสูงขึ้น รู้ดีว่าแม้รอยแผลจะไม่หายไปอย่างสมบูรณ์แต่เธอได้ทวงคืนอำนาจที่เขาเคยแย่งชิงไปจากเธอ สำหรับ Alya ความยุติธรรมไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายแต่มันคือการทวงคืนตัวตนของเธอการทำให้คาริมรู้ว่าเขาไม่อาจแตะต้องเธอได้อีก เธอดำเนินชีวิตต่อไปด้วยความแข็งแกร่งและความเฉลียวฉลาดรู้ดีว่าแม้การล้างแค้น จะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอดีตได้แต่มันได้เปิดทางให้เธอก้าวต่อไปข้างหน้า ส่วนคาริมความทรงจำในคืนนั้นได้กลายเป็นภาพจำที่ตามหลอกหลอนเขาเป็นเสียงสะท้อนของความกลัวที่เขาเคยสร้างขึ้นกับคนอื่น